ดีค่ะวันนี้เจอกับช่องลินดาเทพโตดาโบนะคะวันนี้เราก็จะมาค่ะมารีวิวบ้านหรือว่าจะมาจัดบ้านใหม่เนี่ยนะคะ ดูกันเลย พี่กดตรงนี้นะคะอย่างแรก รอสักพักนะคะ วันนี้เราเล่นโดย iPad นะคะนี่นะคะบ้านเราเราก็เข้าไปเลยเราเล่น นี่นะคะบ้านเราเข้าไปเลย นี่นะคะโอ้ยไม่มีใครอยู่บ้านทำไมไม่ปิดทีวีเนี่ย ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะแต่เราน้องมาริโมก็ไม่อยู่แต่อยู่แต่น้องหมาน่ารักนะคะ นี่นะคะ ไปไหนมานี่ เอ้ยสนุกไหมเนี่ยเธอ เอาน้องมาริโมวางไว้นี่นะคะทุกคน น้องมาริโมยังไม่ได้กินข้าวเลย โย่ เอาให้น้องมาริโมกิน เสร็จแล้วโอเค เราก็จะไม่แกะข่าวกันค่ะ กุญแจ ไว้ เอาซิ บัตรเครดิต เงิน แล้วก็ เรียไฟฟ้า แล้วก็โทรศัพท์ กระเป๋าเก็บ อันนี้ทิ้งไปก่อนนะเออเอาทิ้งก็ไม่ได้ชอบ ทิ้งไปเลย เราจะมีแบบกระบะเนี่ยค่ะไม่ต้องเลย จัดบ้านเพิ่ม นี่ค่ะ เอาไปเลย ให้มันอยู่นี่เราต้องใส่ แหวนน้องมาริโมนะคะ อันนี้ก็แหวน อาหารน้องมาริโมอ่ะ นี่ค่ะเข้าไปเลยตรงนี้ก็ วาง ของนะคะอยากวางอะไรก็วางค่ะ นี่เสร็จแล้วก็วางของนี้มาเอาไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะดู เอาเสื้อผ้ากับแม่ไปซักก่อน นี่นะคะซักผ้าเสร็จแล้ว เราก็จะให้ตัวนี้ไปอาบน้ำกันค่ะ ใส่ชุดนอนก็จะนอนแล้ว เอากล่องมาใส่เสื้อผ้าก่อนค่ะ เก็บผ้านะคะแล้วก็จะมาไว้ในผ้าเรา โอเค เก็บผ้าดูว่าไว้นะคะ นี่ค่ะดีค่ะเอาใส่กระปุกลงไปค่ะแล้วก็ใส่ชุดกันโอ้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเก็บ ไปค่ะ รอให้ทุกคนอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะเนี่ยค่ะทุกคนก็ ใส่ ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้มา ชุดเลยนะแล้วก็จะเก็บนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ใช้ก็เก็บ เปิดแอร์ก่อนนะคะ คุยกันค่ะรอก่อนค่ะ เร่ง speed ลงเลยค่ะ วันต่อมา รอให้วันต่อมา เรื่องนี้ก็จบแบบบริบูรณ์สมบูรณ์ค่ะ บ๊ายบายถ้าอยากให้มี อี พี สองก็บอกกันได้นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ